ก็ต้องขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมคนดูน้องๆหนูๆที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับผมก็พบกับผมอีกแล้วนะครับกับโจเซฟนะฮะวันนี้เรามาอยู่กันในเอ่อ mod Friday Night Funkin' mod หนึ่งนะครับชื่อมีชื่อว่า BOB นั่นเองนะครับแต่ว่าก่อนที่เราจะไปเล่น mod นี้นะครับผมขอรบกวนคุณผู้ชมทุกคนนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อกำลังใจให้ผมด้วยนะครับก็ต้องขอขอบคุณน้องคนหนึ่งจริงๆเลยนะครับใน Facebook นะครับขอบคุณน้องคนหนึ่งมากๆนะครับขอขอบคุณแบบ เอ่อขอบคุณมากๆนะที่ส่ง mod นี้มาให้เล่นนะครับก็ มันเหมือนดีมเลยวะ โอเคผมจะเล่น normal แล้วกันนะครับเพราะว่า เล่น easy ยังไม่ผ่านเลยครับเล่น normal ก็น่าจะยังไม่ผ่านเหมือนเดิมเลย ต่าง <laughs> กันตรงไหนวะ mod นี้นะครับเขาบอกว่ามันมีความหลอนลึกๆอยู่นะครับในตัวของมันนะครับว่ามันมีอะไรอยู่นะครับอ่ามาแล้วตอนนี้ แกมันตัวอะไรเนี่ย ปิ๊บ แกดูโง่จังเลยอะ แซดเลยนะครับตอนนี้
Three, two, one,
อ่าเริ่ม เขาบอก mod นี้มันมีความลับ dark ๆอยู่นะครับก็ไม่รู้ว่ามันมีอะไรนะครับ ผมก็ไม่เคยเล่นผ่านสักทีเนาะ เพราะว่าแบบผมไม่ได้เล่นเก่งขนาดนั้นไงแต่ว่าก็พยายามเล่นอยู่ครับคุณผู้ชม โอ้ยหลุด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 เมื่อกี้หลุดเมื่อกี้หลุด เฮ้ยได้อยู่อ้ายหลุดหลุดแล้วหลุดแล้วคุณผู้ชมโอ้ยหลุดหลุดใหญ่แล้วเมื่อกี้ อ่ากดได้อยู่นะครับ ขวาขึ้นลง ได้อยู่ได้อยู่ โอ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อ่าโอเคอยู่โอเคอยู่ โอ๊ย พาตอนจบเฉยอะไรวะ ไม่เฟี้ยวเลยอ่ะเอาเอาเริ่มมืดแล้วเริ่มมืดแล้ว มันเพื่ออะไรกันวะ เอาก็ก็คุณมาท้าผมเองไหมล่ะผมทำอะไรให้คุณเนี่ยเออ ปุ๊บสกิปปุ๊บ ฉันเนี่ยโคตรโกรธแล้วนะเพื่อน นายดูเหมือนดรีมเลยอ่ะเออใช่ดูเหมือนดรีมจริงว่ะ จุดจุดจุด ปิ๊บปุ๊บตลก ตลกขำ ตลกขำ อ้าว โอ้ พวกเราไม่มีเวลาที่จะทำแอนิเมชันโทษที อันนี้ก็คือเจ้าของ mod แล้วก็เพื่อนเขานะครับ อ่า โอเค เขาบอก mod นี้มันยากอยู่นะครับ ตอนนี้ อันนี้มันก็ง่ายแหละ แต่ว่าหลังๆผมว่าแม่งนรกเลยเชื่อผมไหมได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ อันนี้แหละเริ่มยากแล้วผมว่า เริ่มเร็วนะครับ เริ่มเร็วนะครับ โอ้โห ผมกดพลาดนิดนึงมันลดเยอะอยู่นะ เนี่ยผมเกลียดไอ้ซ้ายขวาซ้ายขวาอย่างเงี้ยมากเลย โดยเฉพาะตอนที่มันลดเยอะๆอะโอ๊ย เรียบร้อย ไข่แตกเลยคุณผู้ชม แห้งเลย เอาใหม่เอาใหม่นะครับ เดี๋ยว skip cutscene แป๊บนึงนะครับ วิธี skip ก็กดอย่างนี้นะครับ อ่า ได้อยู่ได้อยู่ คือเขาเริ่มหัวร้อนแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ดูจากหน้าเขาน่าจะโกรธหน้าดูเลยนะครับคุณผู้ชม โอ๊ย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 เกือบแล้วเกือบแล้วเกือบแล้วอีกนิดนึงอีกนิดนึงโอ๊ยโอ้โหอีกนิดเดียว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 เกือบตายแล้วน่ะผมเกลียดการกดแบบเมื่อกี้มากเลยโดยเฉพาะที่มันลดคะแนนเยอะๆมันแบบกดทีเดียวเหมือนตายอะคุณผู้ชมอ่าอันนี้โอเคอยู่แต่ว่าอันเมื่อกี้ไม่เอาแล้วนะขอร้องไม่เอาแล้วนะอ้าอีกนิดเดียวเอง แห้งเลยมันนานแค่ไหนวะเนี่ย โอเคเอาใหม่ขอมีสมาธิกว่าเดิมนะครับ เออคุณผู้ชมเมื่อกี้นิดเดียวเองอ่ะอีกแบบนิดเดียวผมจะผ่านแล้วอ่ะคุณผู้ชม เราต้องฟาร์มสกอร์ไปเยอะนะครับตอนแรกแบบเอาไว้ใช้ตอนหลังๆนี่แหละ มันเหมือนหลอดเลือดนั่นแหละคุณผู้ชม อุ๊ยฟาร์มได้ไม่ดีเท่าไหร่มันต้องติดขอบเลยถ้าฟาร์มดีๆอ่ะคุณผู้ชมแบบ นั่นแหละนั่นแหละ อ่าได้อยู่ได้อยู่เนี่ยผมเกลียดตรงนี้คือมันกดยากเว้ยแล้วเราต้องกดตรงกลางด้วยไง เอ้าชิบหายเล่นเล่นสองมือแล้ว เล่นสองมือแล้วเปลี่ยนคืนไม่ทัน <laughs> เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่อันนี้เดี๋ยวเราสุดท้ายแล้วถ้าไม่ได้ผมจะ skip แล้วนะครับ โอเคเขาโกรธแล้วนะครับตอนนี้
Three, two, one, go!
เล่นสองมือมันก็ยากอยู่เหมือนกันนะถ้าแบบเราไม่ฝึกเลยอะ อ่าโอเคได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ เยี่ยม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 มาเลยดีม นาย speedrun ผิดเกมแล้วเพื่อน นายควรจะอยู่ใน Minecraft นี่มัน Friday Night เว้ย อุ้ย ดีมหน้าเสียแล้วข้างล่าง <laughs> ผมก็หน้าเสียเหมือนกันตายไปหลายรอบเลยเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวมันมีบอกเลยอ๋อ Wither Normal นี่คือชื่อเพลงเอ้ย อุ้ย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 เอาเรื่องอยู่เอาเรื่องอยู่โอเคต้องฟาร์มเยอะๆตรงนี้ต้องฟาร์มเยอะๆตรงนี้ต้องฟาร์มเยอะๆต้องฟาร์มเยอะๆนะครับ พอแล้วพอแล้วพอแล้ว โอเคพอแล้วนะครับตอนนี้เราจะเปลี่ยนเพลงแล้วนะครับ อ่าตอนนี้เรามาใน free play นะครับก็เอ่อน่าจะเล่นเพลงที่สามเลยก็ได้นะครับเราไปดูก่อนนะครับว่าเพลงที่สามมันคือเพลงอะไรครับน่าจะอยู่มาท่อนสุดท้ายนะ อะไรวะเนี่ย What? เอ่อ มันไม่ใช่เพลงที่สามแล้วมันเพลงที่สิบแล้วเอา PICO ตายเลย PICO ตายแล้วคุณผู้ชม โอ้โห กดยังไงวะ เฮ้ยมันโผล่เต็มจอเลยเมื่อกี้ บ๊อบโกรธแล้ว ชิบหายเด้งมาจอหลักเลยคุณผู้ชม บ๊อบโกรธบ๊อบโกรธบ๊อบโกรธขี้โมเนี่ยคัดลอกดิได้ไหม อ๋อ มัน มันคืออันเดิมใช่ไหมบ๊อบโกรธแล้วบ๊อบโกรธแล้วบ๊อบ เอ่อ tempo อยู่ข้างหน้าเหรอ อ๋อ บ๊อบ อ่า tempo in front อะไรวะ โอเค อันนี้คือบ๊อบ อันนี้คือโกรธ <laughs> relationship normal PICO คือ victim โดนแทงมาแล้วนะครับ PICO นะครับ ตายแล้ว อ่า อันนี้ บ๊อบก็นี่คือประวัติของบ๊อบนะครับ นี่ cutscene music อันนี้คือเพลง Sunshine อันนี้คือ อันที่สอง อันนี้ by your side เหรอ อ๋อ อันนี้คือ angry อันนี้คือนรก อันนี้คือตอนใกล้ตาย ใก <laughs> ล้ตายหน้าเป็นอย่างนี้เลยเอ่อ ไม่มีผมนะครับ บ๊อบไม่มีเพศด้วยนะครับ ถึงชื่อเป็นผู้ชายนะครับ บ๊อบปกตินะครับ Devil คือชื่อของบ๊อบในนรกนะครับ เป็นสปีชีส์นะครับ อายุไม่รู้ เกิดที่ไหนก็ไม่รู้ status จะมีชีวิตอยู่นะครับ PICO ก็เป็นเหยื่อไปแล้วนะครับ เป็น victim ไปแล้วนะครับ ตอนนี้ เอ่อเอามองตามเมาส์เลยเหรอ เดี๋ยวใจเย็นแล้วพี่ อ๋อ คือ มันเป็นอย่างนี้นี่เอง อ๋อ Sunshine Sunshine ในดอก <laughs> ในดอก คือมันจะมีบทพูดนะครับ อันนี้คือเพลงแรก Sunshine นะครับ Wither ก็คือเหี่ยวเฉานะครับ ก็บอกว่านายมาดูเหมือน dream เลยวะ โอเค อันนี้คือโกรธอันนี้คือ Hell Portrait นะครับ อ๋อ เฮ้ย เท่เท่ เท่อยู่ เท่อยู่ นี่คือบ๊อบ บ๊อบวี โอเคนะครับ คือเขาบอกว่า mod เนี่ยทำโดยเอ่อ Official ของ Friday Night Funkin' Discord mod นะครับ ก็คือเอ่อเป็นผู้ดูแล Discord Friday Night Funkin' ของ Official เขาทำ mod นี้เลยนะครับ ก็นี่คือ run นะครับ translation นะครับ คือเขาจะมี dialog ที่พูดอยู่นะครับของบ๊อบ ก็ถ้าถ้าตอนตอนที่เราผ่านเพลงสองไปได้มีเพลงสามใช่ไหม ก็ก็จะมีภาษามานะครับว่าว่า ฉันน่ะจับแกไว้ที่นี่แล้ว อ่า ขังแกไว้กับแฟนของแกด้วย แกจะต้อง เจ็บปวด แล้วก็แกต้องเจ็บปวดไปตลอดชีวิตของแก อืม บูสกิปุ๊บ มันไม่สนใจใครสักคนหรอก ไม่มีใครรักแก โอ้แล้วก็แฟนแกด้วย แฟนของแกจะไม่ได้กลับไปสู่ที่เดิมใช่ไหม เดี๋ยวหรอก ฉันโกรธแล้ว ฉันจะฆ่า boyfriend จาก Friday Night Funkin' แกต้องตาย <laughs> ฉันเป็นมะเร็งปอด <laughs> บราโอเคนะครับ ถือว่ามันเป็น mod ที่หลอนมากเลยนะครับ แล้วก็เอ่อเหมือนเหมือนจะมีไอ้นั้นด้วยนะครับ ที่ผมจำไม่ผิดนะครับ คือมันเป็นแท็กนะครับ unsettling theme นะครับ ก็คือธีมที่แบบไม่ถูกเซตไว้ แล้วก็เป็น joke mod ด้วยนะครับ อันนี้คือเป็นโจ๊กเป็นตลกนะครับ ก็ติดแท็กไว้ตรงนี้นะครับ โอเค เรากลับไปดูเมื่อกี้กันดีกว่านะครับ เหมือนจะมีข้างล่างสุดด้วยนะครับ ที่ผมยังไม่ได้เข้าไปดูนะครับ Hello Bob ทำอะไร โยโย่โอเคนะครับ อย่าไปกลัวนะครับ ผีอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อ่า มีอันนี้ด้วยนะครับ เหมือนจะเป็นเพลงนะครับ ตรงนี้มีอะไร อัปเดตหน้านี้เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม เมษายน สองพันยี่สิบเอ็ด ตัวนี้ก็มีเพลงของบ๊อบนะครับ ก็เป็นธีมนะครับ สามารถแกะได้นะครับ ถ้าใครว่างแกะนะครับ ผมไม่รู้ว่าผมจะมีโอกาสได้แกะให้ดูในคลิปไหมนะครับ แต่ว่าเอาเป็นว่าคลิปนี้ก็พอไว้เท่านี้ก่อนดีกว่านะครับ ถือว่าเป็น mod ที่หลอนพอสมควรเลยนะครับ ส่วนเพลงสุดท้ายมันเล่นไม่ไหวจริงๆครับ คือจอมันเคลื่อนขึ้นเคลื่อนลงด้วยนะครับ ผมเคยลองหลายรอบแล้วนะครับ บางทีจอผมก็แบบขึ้นไปข้างบนเลยนะครับ แล้วก็กดไม่ได้นะครับ ต้องให้มันอยู่ตรงกลางตลอด ต้อง set full screen ไว้นะครับ ถ้าใครเล่นแบบไม่เต็มจอมันจะเคลื่อนหนีไปเลยนะ แบบหายไปเลยอะทุกครั้งที่บ๊อบมาโผล่ตรงจอเรา เอาเป็นว่า mod นี้ผมให้เก้าเต็มสิบเลยนะครับ ก็หักอย่างหนึ่งตรงที่ <laughs> หักอย่างหนึ่งที่มันดูตลกเกินไป แต่ว่าแล้วมันก็ได้เป็น character ของเขาอะเนาะ เอาเป็นว่าถ้าคุณผู้ชมชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ก็ผมไปแล้วนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคุณผู้ชม ก็บ๊ายบายนะ ทำเรื่องเสียงกันแทนเลยนะครับในตอนนี้ อ่า reverse แล้วนะครับ ลองฟังดู ก็ไม่มีอะไรนะครับ เป็นแค่ beatbox เจ๋งๆนะครับ เอาเป็นว่าคลิปนี้ไม่มีอะไรแล้วแหละ ไม่มีอะไรจริงๆแล้วนะครับ ก็ถือว่าไขปริศนาเรื่องบ๊อบเสร็จแล้วนะครับ ไปละ บาย